กรี๊ดลิซ่า LISA ประกาศแฟนมีตเดี่ยวครั้งแรกในเอเชียมีไทยด้วย ข่าวดีสำหรับแฟนๆ ของสาวลิซ่าลลิสามโนบาล หรือลิซ่า BLACKPINK เมื่อหลุดต้นสังกัดของลิซ่าประกาศแฟนมีตติ้ง LISA Fan Meetup in Asia สองพันยี่สิบสี่ ซึ่งถือเป็นงานแฟนมีตติ้งเดี่ยวครั้งแรกของลิซ่าในเอเชีย การมาเยือนไทยครั้งนี้ของลิซ่า แฟนๆ ชาวไทยเตรียมกรี๊ดให้ดังไปเลย เพราะในตารางทัวร์มีประเทศไทยติดอยู่ด้วยโดยแฟนมีตติ้งของลิซ่าจะจัดขึ้นในไทยวันที่ สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และอีก สี่ ประเทศในเอเชีย มุมมองของชาวเน็ตเกี่ยวกับการเลือกประเทศไทย หลังจากที่มีการประกาศแฟนมีตติ้งในเอเชียชาวเน็ตต่างพากันวิเคราะห์ถึงเหตุผลที่ลิซ่าเลือกประเทศไทยบางคนมองว่าเป็นเพราะลิซ่าเป็นคนไทยและมีฐานแฟนคลับที่แข็งแรงในประเทศไทยทำให้การจัดแฟนมีตติ้งที่ไทยเป็นเรื่องที่สมเหตุสมผลแต่บางคนก็มองว่าการเลือกประเทศไทยอาจเป็นการส่งสัญญาณบางอย่างเพราะในช่วงนี้มีกระแสข่าวเกี่ยวกับความสัมพันธ์ระหว่างประเทศไทยกับเกาหลีใต้ที่ดูตึงเครียดกันที่ลิซ่าเลือกจัดงานแฟนมีตติ้งที่ไทยอาจเป็นการแสดงออกถึงความสนับสนุนต่อประเทศไทยและอาจเป็นการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีต่อกัน ความสำคัญของแฟนมีตติ้งครั้งนี้ แฟนมีตติ้งเดี่ยวครั้งแรกของลิซ่าในเอเชียนับเป็นการแสดงให้เห็นถึงความนิยมของลิซ่าในระดับโลกและเป็นการตอกย้ำความเป็นซุปเปอร์สตาร์ของเธอแฟนๆทั่วโลกต่างรอคอยที่จะได้พบกับลิซ่าในงานแฟนมีตติ้งและแน่นอนว่าแฟนๆชาวไทยก็เตรียมตัวไปกรี๊ดให้ดังที่สุด สรุป แฟนมีตติ้ง LISA Fan Meetup in Asia สองพันยี่สิบสี่ ถือเป็นข่าวดีสำหรับแฟนๆ ของลิซ่าทั่วโลกโดยเฉพาะแฟนๆ ชาวไทยที่เตรียมตัวไปร่วมงานแฟนมีตติ้งและสัมผัสความสนุกและความสุขไปกับลิซ่าได้เต็มอิ่ม